อืม
เช่น
โอเค This is orchid นะคะ two thousand U S dollar นะคะ
ไม่ต้องรดนะอาจจะเลื่อนไปอีกหนึ่งวัน
Because they has a two
ก็ยังไม่ต้องรด
white color นะคะ
เปียกแห้งได้
And this is
การให้น้ำ
uh, purple color นะ
เทพื้นก็แปลว่า พื้นที่ไม่เหมือนกันความร่มรื่นไม่เหมือนกันการให้น้ำเนี่ยต้องเท
So expensive.
ให้เยอะเกินไปกล้วยไม้ก็จะเน่าไป ดูสภาพการให้น้ำโดยเฉลี่ย หรือตอนเย็นได้ไหมตอนกลางคืนได้ไหม
This is uh <coughs> two thousand U S dollar นะคะ
แต่ ที่ดีที่สุดนะครับคือการรดน้ำในช่วงเช้าช่วงกลางวันเช้าครับเพราะว่าระหว่างวันเนี่ยเขามีได้รับแสงแดดเจอลมนะครับเครื่องปลูกก็จะแห้งได้สุขภาพที่ดี
อืม This is three thousand U S dollar นะคะ
แห้งได้กล้วยไม้จะมีสุขภาพที่ดีแต่ถ้าเรารดน้ำให้เขาตอนเย็นตอนกลางคืนนะครับเทียบคนเราก็เหมือนกับที่เราใส่เสื้อผ้าเปียกๆเราอาจจะปวดท้องเราอาจจะไม่สบายนะฮะแต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แย่ขนาดนั้นนะครับสำหรับกล้วยไม้แมลง
For one this orchid three thousand U S dollar